กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้อง พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อจ้าตอนนี้กำลังสิไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ไปกับไปเบิร์ดแหละพี่น้องเฮากับลุยเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะไปคนเดียวพี่น้องเข้าป่าคนเดียวเนาะจังไดก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าน้องนัดสิมานบ่เลยจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยจ้าตอนนี้กำลัง ย่างเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หมวกก็บ่ได้เอาก็คือสิหมวกเสือนี่แหละเนาะพี่น้องไปไปนำกันเลยน้อง เจอตัวจริงเลยพี่น้องเฮ้ย อ๋อ มาเก็บโดยตนเองพี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวก็มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย อุ้ยมาแล้วจ้า ข้างนี้ข้างนี้พี่น้อง ทางนี้กำลังแตกดินพี่น้องเอ้ย กำลังแตกดินเนาะตัว นี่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  กำลังแตกเลยพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่โพน เปิดใบตองออกพี่น้องเห็ดสับลาบจ้ะพี่น้องเอ้ย ป้า เต็มเลยพี่น้อง ตรงนั้นก็สิงัดก็เด้อพี่น้องเด้อ เฮามาผู้เดียวเฮากล้องเฮาก็จับเองเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้ากล้องบ่นิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่นิ่งขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง โอ้ย งัดงัดงัด อือหือ สิได้เงินกับอันนี้เลยพี่น้องเอ้ยหาเห็ดขายก่อนพี่น้อง อืม นี่ อันนี้ฮะเอาโซนไกลๆเด้อพี่น้องเด้อก็เห็ด เห็นคือแบบว่าดอกน้อยๆทางที่เทศมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ ปลาดอกบางใหญ่ เผาอยู่เด้อพี่น้องเผาเอาอยู่เด้อโอ้ย อุ้ยตอนนี้เรากำลังสิเก็บเนาะพี่น้อง ว้าย แสงแดดกับปานนันเด้อพี่น้องจ้า มีแต่ดอกงามๆ อืม ป้าโถพี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆเลยจ้า อืม เสียงแบะสนั่นอยู่ข้างเฮาพี่น้อง <laughs> เสียงแบะสนั่นพันพื้นเลย โอ้ยหักจ่อย หลังจากที่เก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืมเฮาสิไปเอาเฮาสิเอาไปขายด้วยพี่น้องเฮาก็เลยเอาดินออกหน่อยๆเพื่อแบบมันสิแห้งแล้วมันสิเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่งามเนาะ นี่ได้หลายเติบแล้วพี่น้องไปไปหาต่อ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้อง พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อจ้าตอนนี้กำลังสิไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ไปกับไปเบิร์ดแหละพี่น้องเฮากับลุยเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะไปคนเดียวพี่น้องเข้าป่าคนเดียวเนาะจังไดก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าน้องนัดสิมานบ่เลยจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยจ้าตอนนี้กำลัง ย่างเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หมวกก็บ่ได้เอาก็คือสิหมวกเสือนี่แหละเนาะพี่น้องไปไปนำกันเลยน้อง เจอตัวจริงเลยพี่น้องเฮ้ย อ๋อ มาเก็บโดยตนเองพี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวก็มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยมาแล้วจ้า ข้างนี้ข้างนี้พี่น้อง ทางนี้กำลังแตกดินพี่น้องเอ้ย กำลังแตกดินเนาะ นี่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  กำลังแตกเลยพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่โพน เปิดไปตองออกพี่น้องเห็ดสับลาบจ้ะพี่น้องเอ้ย ป้า เต็มเลยพี่น้อง ตรงนั้นก็สิงัดก็เด้อพี่น้องเด้อ เฮามาผู้เดียวเฮากล้องเฮาก็จับเองเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้ากล้องบ่นิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่นิ่งขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง โอ้ย งัดงัดงัด อือหือ สิได้เงินกับอันนี้เลยพี่น้องเอ้ยหาเห็ดขายก่อนพี่น้อง อืม นี่ อันนี้เฮาเอาโซนไกลๆเด้อพี่น้องเด้อก็เห็ด เห็นคือแบบว่าดอกน้อยๆทั้งที่แท้มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ ปลาดอกบางใหญ่ เผาอยู่เด้อพี่น้องเผาเอาอยู่เด้อโอ้ย อุ้ยตอนนี้เรากำลังสิเก็บแล้วพี่น้อง ว้าย แสงแดดกับปานนันเด้อพี่น้องจ้า มีแต่ดอกงามๆ อืม ป้าดโถพี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆเลยจ้า อืม เสียงแบะสนั่นอยู่ข้างเฮาพี่น้อง <laughs> เสียงแบะสนั่นพันพื้นเลย โอ้ยหักจ่อย หลังจากที่เก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืมเฮาสิไปเอา เฮาสิเอาไปขายด้วยพี่น้องเฮาก็เลยเอาดินออกหน่อยๆเพื่อแบบมันสิแห้งแล้วมันสิเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่งามเนาะ นี่ได้หลายเติบเลยพี่น้องไปไปหาต่อ ว้าวมาเจอเอื้อยกับแม่น้องแก้มบุ๋มบัดนี้พี่น้อง
เออ
มาแต่ดนละบ่ยาย
สบายดีพี่น้อง
ในไสมาเบิ่งดู
นี่เด้นี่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 
ป้า โธ่ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องไม่ได้จุ่มๆทั้งนั้นเลย
คุณเอื่อยก็มาลำเขาคือกันนะ
โลหนึ่งร้อยห้าสิบได้พี่น้องเอ้ย
มาหาเสือหาห่มอยู่นี่แล้ว
มื้อนี้นะ อืม
เฮาก็เคลียร์ป้าก็ได้จุบหนึ่ง
มีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งดูเบิ่งดู
หาหกดอก
ป้าจุ่มๆทั้งนั้นเลยใส่แม่น้องแก้มบุ๋มได้ลายบ่
ยังบ่ได้ทางบ้านใหญ่พี่น้อง
ถือทางมาบักใหญ่แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง
ทางบักใหญ่ยังไม่ได้
หาก็ได้หน่อยหนึ่ง ส่วนเฮาก็ได้หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เลาะต่อไปพี่น้องเอ้ย
จักแล้วบักหลา
ว่าสิได้สำใด
อย่าเต็มกระตาเลยได้เฮ็ดหมู่เดียวเอาอยู่ดอนโฮ หน้าลุมพุ่น
อืม
โอ้ยแตกแล้วเฮ้ยเคลียร์ป้าก็แตก
โอ้ดอกงามอะไร ในไซในไซ
นี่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 
อืมมีแต่จุ่มๆทางนั้นเลยพี่น้อง
นี่นี่
งานนี้ก็มีอยู่
เคลียร์มันด้วย
เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
เขาเป็นอาเบิร์ตสะเนาะ
โอ้ยอันนี้มาล้ำเก่าเขาเจ้าได้พี่น้องเอ้ย
กะลำเขาแล้ว
นี่เขาสิงัดพี่น้องนี่
งาน
เบิ่งวิธี
อ
กินแล้ว
งัดเลืย
มโอ้ย แต่ดอกงามๆ
อืม ดอกใหญ่ๆ
แต่ดอกใหญ่ๆเลย
แข้งขามันแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิเอาให้เรียบ
พูด
เนี่ยนะแล้วกูได้มื้อเช้านี่นะ
อืม
ดินแบบว่าดินทรายเนาะมันแบบว่า
เดียวเด้
มันเอาปุปิปิปตาซิมี
อืม
จากพ่อแม่น้องแก้มบุ๋มจากพ่อคนเดียวได้หมู่หนึ่ง
หมูบักใหญ่แบบนี้เนาะ
แม่น
ฮับพ่อมึงได้นี่กับหมูน้อยๆหนึ่ง
เคลียร์เพิ่งเบิดละบ่แต่ว่า
เพียเบิ่งเบิดแล้ว
ผ้าเฮ้ยเอาแม่ เตรียมผ้าไว้ได้
<laughs> ทีมผ้า เฮ้ยเฮ็ดยังบ่ทันได้ทีมผ้าเลยนี่ ปวดแตกแต่เล่นมาพี่น้องเอ้ยห้อยเอาพอ
ว่าเจนไปทางใดเด้เนาะ
ป้าเถอะ
รอไปทางไหนจ้ะว่าเดี๋ยวนี้
ลำไปลำมาอยู่พี่น้องเอ้ยลำเก่าเขาเจ้าเนาะตอนนี้ก็มาเก็บลำเก่าพี่น้องเอ้ยเฮางัดออกมาเรียบร้อยพี่น้องป้าอยู่ในคอนบ่พี่น้อง อยู่ในคอนบ่พี่น้องเอ้ยบนคนที่บ่เห็น พูดพู พวกมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยป้าเถอะ คนเอาแตกแต่เล่นมาพี่น้อง มันมีตีแหลกวัดบ่ ยังเลาะป่าคือเก่าพี่น้องจ้า ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย เลาะเกี่ยวหอดถีบพี่น้องโอ้ย เสียงคนห้องสนั่นพันพื้น คนหาเห็ดหลายหลาย ได้แต่ลำเก่าเขาเจ้านี่แล้วก็ได้หมู่หนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าหมู่บ่ใหญ่ จะแม่นคัก คนหาเดียรอ ไผก็หาขายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราดูเห็ดออกไผก็หาขายอันนี้ก็ลำเก่านี่ ห้อยคนเอาตะพืดตะพืน โอ้พี่น้อง ห้อยคนเอาพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ขา โอ้นี่ได้ในดอกหนึ่ง กว่ากว่ากว่า เลือดจากเขาจะเอาพี่น้อง เพราะว่าเห็ดปวกกำลังแตกเด้อพี่น้องเด้อกำลังแตกออกจากพื้นดินเนาะ เห็ดปวกกำลังแบบตุ่มๆเลยยังบ่มีแต่ว่าดอกบานเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เฮาได้แรกๆแหละมันจะโอ้โหแน่ปวกกำลังตูมเลยตอนนี้ ว้าวพี่น้อง มาลำเก่าพี่น้องเอ้ย ดอกมันใหญ่เขาจะเอาบ่เบิด เขาจะสิงัดเลยเนาะพี่น้อง งัดเลยจ้า อืม มีอะไรจืดบ่เอาบ่เบิดเลยเนาะ แต่ดอกใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย ตื่นหมากไม้ตกพี่น้อง โอ้ยคนกำลังไปคนเดียวเพลินๆ หมากไม้ตกปุโลดตกใจเบิดอันนี้คือหมากไม้ตกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นผีหลอก <laughs> ตกใจทั้งแหงเลย หล่นปุลงมา เห็นแต่ห้อยคนเอาพี่น้องจ้า แตกแต่เล่นมาเลยพี่น้อง เขาก็จะได้เลาะเมื่อแล้วแหละพอมาดูเลยหิวน้ำพี่น้อง บ่ได้ถือน้ำมา ถือน้ำมายามันเต็งเฮ็ดเตะเขาสันทงเสือก็บ่ได้ ถือธงใหญ่เนาะ ก็เลยบ่ได้ถือน้ำมาหิวน้ำหิวในแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เลาะเมื่อแล้วตอนนี้ มาคนเดียวก็ต้องกลับคนเดียวนะพี่น้อง เลาะป่าแต่บ่ย่านดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คนหาเฮ็ดเนาะช่วงนี้เนาะ จักไผสักยาสนั่นพันพื้น พ่ออีจักหมูยังไข่เลาะเมื่อน่ะ เพราะว่ายังอยู่ไกลเติบเนาะกว่าสิฮอด เพื่อนถึงซาน เจอแม่น้องแกบุมกับต่างคนต่างไปจักไปทางใด เอิ้นหากันกับบ่บ่ได้ยิน มามาเจอเที่ยงหน้าเขาเจ้าพี่น้อง เป็นตาย่านแท้ เลาะไปเรื่อยๆ ว้ายพี่น้องเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย นั่งพักแล้วก็สิเดินทางเมื่อต่อเนาะตอนนี้เนาะ <laughs> นั่งพักอยู่คนเดียวอยู่ในป่านะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าป่าเป็นเป็นเลยแหละเสียออกเมื่อแล้วเนาะ ยางมาสิลอยๆก็เลยนั่งพัก นี่แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง อืม ดอกใหญ่งามมาเลย แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ในกระตาเขาก็ยังได้ซ้ำเก่าอะไรพี่น้องเอ้ยนี่ พอแกงเนาะพี่น้องเนาะข้าวเป็นแกงกะ เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดกับสิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี ออกไปก็จะเป็นทงไห่ทงนาละกะสิพู้นแหละ อย่างเมื่อพูน อันนั้นเป็นบ้าน บ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะ